ครับก่อนหนึ่งก็ขอขอบคุณทางดรรอมนะฮะในฐานะของประธาน ISA แล้วก็ขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ขอบคุณ ท่านผู้เข้าร่วม seminar ทุกท่านด้วยนะครับ จริงๆแล้วผม ครับก็นึกอยู่ในใจว่าต้องขอบคุณ ISA ที่ให้ผมขึ้นมาพูดตรงนี้มากกว่า จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรในเชิงของ Enterprise Architecture มากมายนะฮะแต่ผมก็ขอใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีนะฮะแนะนำให้เห็นว่าอะไรคือ Enterprise Architect อย่างที่ท่านอาจารย์รอมกล่าวไปนะฮะเวลาเราจะออกแบบ IT เนี่ยเราต้องการสถาปนิกทำไมต้องมีสถาปนิกและสถาปนิกที่บอกว่าเป็น Enterprise Architect เนี่ยคืออะไรนะฮะผมจะเริ่มอย่างนี้ครับผมมักจะเอาสไลด์ขึ้นมาโชว์เห็นว่าจริงๆเนี่ย นะฮะตอนนี้โลกของ Enterprise มันกำลังเปลี่ยนไป นะฮะโจทย์ของ Enterprise มันไม่เหมือนเดิมผมเชื่อว่าโลกที่เราจะเห็นนะฮะใน 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ย Enterprise มันเปลี่ยนนะ Enterprise มันไม่ใช่เป็น Enterprise ที่เราบอกว่าเรานั่งทำงานอยู่ที่ไหนแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะ IT มันทำให้ Enterprise มันเปลี่ยน อย่างผมพยายามจะชี้ให้เห็นว่าต่อไปเนี่ยมันเป็นโลกของ global เราจะเปิดเสรีนะฮะ อาเซียนหรืออะไรก็แล้วแต่ AEC 2015 ทำให้การทำงานเนี่ยมันเป็นสากลมากขึ้น ลูกค้าเราอยู่หลาย ๆ ที่หน่วยงานราชการต้องติดต่อกันหลากหลายนะฮะไม่ใช่แค่ในประเทศนะฮะพูดถึงอีกการหนึ่งฮะตัวที่เป็นอะไรฮะเรื่องของโซเชียลมีเดียมันเข้ามาทำให้เราเนี่ยสามารถจะติดต่อ communication สื่อสารมันเปลี่ยนไปนะฮะ Digitalize Convergence เมื่อกี้ผมก่อนผมขึ้นมาเนี่ย วิทยากรท่านหนึ่งบอกเมื่อคืนนี้ อาจารย์ตี 2อาจารย์ยังไม่นอนเลยนะครับเปล่าเราผมบอกว่านานๆมีทีหนึ่งแต่เราคิดว่าผมทั้งทำงานอยู่ตี 2คือชีวิตเนี่ยระหว่างการทำงานกับเวลาพักผ่อนนี่มันเบลอนะฮะบางครั้งเนี่ยตอนนั่งทำงานอยู่ก็อาจจะเล่นก็ได้ ตอนอะไรฮะตอนพักผ่อนมานั่งทำงานก็เป็นไปได้นั่นคือสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนไปนะฮะผมบอกว่าภาพที่เราจะเห็นต่อไปเนี่ยคือ คนทำงานแบบรีโมทมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่ามันกำลังจะเปลี่ยนนะฮะถ้ามองในแง่ของเทคโนโลยีนะผมมักจะพูดกับคนอยู่เสมอว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของจุดเปลี่ยนของเทคโนโลยีนะแล้วผมบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนเลยคือมัน computing cycle มันกำลังเปลี่ยนไปมันเป็นโลกของ mobile internet computing โลกมันกำลังเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็น desktop internet computing เนี่ยเข้าสู่ mobile internet computing เมื่อกี้ได้คุยกับน้องท่านหนึ่งที่เดินทางกลับมาจากงานแฟร์ที่ฮ่องกงเขาบอกที่ฮ่องกงเนี่ยนะสิ่งที่โชว์ในฮาร์ดแวร์มากที่สุดคือเรื่องของแท็บเล็ต ทุกเจ้าอะคุยกันเรื่องนี้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตมันกลายเป็น access point เพราะฉะนั้น enterprise มันต้องตอบโจทย์พวกนี้นะแล้วผมพยายามจะไปจิบดูว่าเอ๊ะและเทรนด์ของ enterprise เนี่ยเขามองอะไรในแง่ของเทคโนโลยีนะฮะหกอันหนึ่งที่เราเห็นเลยผมใช้คำว่า enterprise application เนี่ยวันนี้มัน go mobile นะฮะถึงแม้ว่าจะบอกว่า mobile มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะแต่มันกลายเป็นเรื่องที่เอาไว้ใช้ทำงานกับองค์กร นะฮะแล้วนะฮะเทคโนโลยีที่ Enterprise กำลังจับตาอยู่นะฮะเขาบอกผม list ออกมาว่า10 อย่างนี้คืออะไรนะผมไปพยายามหา research มาว่าเอ๊ะมันมีอะไรจะเห็นนะเขาคุยเรื่องของ Desktop Virtualization นะคุยเรื่องของ Data ที่มันจะใหญ่ขึ้น Big Data Virtualization Management นี่คือ 10 ไล่ลงมาจนถึง 7 แต่ถ้าเรามามองเอ๊ะ3 2 1 คืออะไร เจนะคุยเรื่อง Cloud Computing Hybrid Cloud Management พูดถึงเรื่องของ Tablet PC พูดถึงเรื่องของ Private Cloud Computing นั่นคือในมุมมองของเทคโนโลยี นะนั่นแสดงว่าวันนี้ถ้าเราจะวางแผนนะเอา IT ใส่เข้าไปใน Enterprise เนี่ยเรื่องพวกนี้คือเรื่องที่ในแง่ของเทคโนโลยีจะต้องเอามาพิจารณา แต่ถ้าในมุมมองของ CIO อะ อะไรที่เป็น issue นะอะไรที่เป็นสิ่งที่มีปัญหาในมุมมองของ CEO เนี่ยฮะเขา list ออกมา 10 อย่าง ปรากฏว่าอันดับหนึ่ง คือสิ่งที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลย คือเขาบอกว่าอันดับหนึ่งกลายเป็น seeing and shaping the future นะคือจะต้องมองให้เห็นได้ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมบอกมันก็ predict ยากนะไอทีมันเปลี่ยนไปเร็ว แต่เรื่องที่สองเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญ แล้วผมคิดว่านะฮะทางฝั่งไอทีเจอปัญหาอยู่ตลอดเลย 80-20 budget นะคือเราซื้อของมาเนี่ย100เนี่ยนะฮะปรากฏว่ามันไม่คุ้มค่านะฮะมันจะใช้แค่ 20%นะฮะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดนะฮะเรื่องของ gap เรื่องอะไรเนี่ยเราจะทำยังไง นี่คือ issue ที่อะไรฮะ CIO เจอตลอด จะเห็นนะเรื่องที่สามนี่อาจจะแปลกนะฮะ นะที่เขาไป survey มานะจากนั้นInformation Week Global CIO คือเขาบอกว่ามันเรื่องของ iPad กระแส iPad มันมา Enterprise เนี่ยพยายามจะโทษทีผมไม่ได้มาโฆษณาให้เจ้าใดเจ้าหนึ่งนะฮะแต่ผมหมายถึงแท็บเล็ตมันกำลังเข้ามา ทุก Enterprise พยายามจะ go mobile นะพอ go mobile ปั๊บไอ้เรื่องนี้กลายเป็น strategy ที่จะต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะวางแผนไอทียังไงนะฮะพูดถึง Digitize Enterprise เรื่องเก่า Social Net Media มา Social Network มาทำเอ๊ะองค์กรจะต้องใช้ Social Media Social Network ไหมหลายหลายอย่างเนี่ยมันคือสิ่งที่นะฮะ issue ของ CIO ในยุคปัจจุบัน รวมไปถึงข้อหนึ่งด้วย เขาบอกว่า CIO เนี่ยนะฮะคือไม่ได้เป็น Chief Information Officer อย่างเดียว แต่เป็น Chief Acceleration Officer คือต้องเร่งทำงานนะฮะมันต้องเร่งทำงานแข่งกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วต้องตอบโจทย์ได้ไวขึ้น คำถามก็คือว่าเอ๊ะ แล้วผมจะวางแผนไอทียังไงเฮ้ยผมจะซื้ออะไรทำให้มันคุ้มค่า ผมคิดว่าบางอย่างเนี่ยเราตอบโจทย์ได้แต่ถ้าถามวันนี้ ผมเชื่อว่าผู้บริหารอาจจะถามว่าเอ๊ะ จะต้องไปซื้อ iPad ดีไหมต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ดีไหมต้องซื้อซอฟต์แวร์ดีไหมผมว่ามันตอบยากอะถามว่าเพราะจะซื้อเพราะอะไร บางอย่างเราตอบชัดนะถ้าเกิดผมบอกว่าเอ๊ะผมจะสร้างบ้านเนี่ย ผมจะสร้างอาคารขึ้นมา ผมมีผังตึกก่อน ถูกไหมผมมีผังขึ้นมา ผมเห็นผัง นะถ้าเกิดผมอยากจะสร้างยานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งผมต้องเห็นผัง คำถามว่าแล้วไอทีเนี่ย มันเป็นผังยังไง ครั้งหนึ่งเราเคยพูดถึงอะไร IT Architect แต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึง เรากำลังพูดถึงตัวที่เราบอกว่ามันคือ Enterprise Architect นะแล้วจริงๆเนี่ยเรามักจะถามว่าแล้วอะไรคือ Enterprise Architect นะฮะผมบอกจริงๆโจทย์ง่ายๆคือบางท่านพยายามมอง Enterprise Architect แล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะ เรากำลังวาดบล็อกของ IT หรือเปล่า วาดผังของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า วาดผังของ network หรือเปล่า หรือว่าไปวาดผังของซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ มันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ เหมือนกับซับซ้อนกันนะ แต่จริงๆมันอาจจะง่ายกว่านะฮะเขาบอกจริงๆ ถ้าเราสรุปง่ายๆ ว่าอะไรคือ Enterprise Architect ก็บอกว่า จริง ๆ หลัก ๆ มันก็คือ strategic planning การวางแผนนะฮะนั่นคือมัน simple อยู่แค่นั้นฮะคือเราวางแผนฮะว่าเราจะทำอะไร เรากำลังจะมองว่าเอา IT เนี่ย ไปตอบสนองโจทย์ทางธุรกิจ โจทย์ทางกลยุทธ์ขององค์กรได้อย่างไร งั้นเวลาคนมาเดินหาผมเนี่ยนะผมจำได้ว่ามีหน่วยงานมาคุยกับผมบอกว่าเอ๊ะอยากจะทำ EA เอาทีมไอทีมาคุยกับผมเต็มไปหมดเลย ผมบอกไม่ใช่ ถ้าเราจะเริ่มทำ EA เนี่ยจุดที่เริ่มต้น มันต้องเริ่มจาก vision mission ขององค์กร แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะจบลงไปด้วยที่ว่าโทษนะฮะองค์กรนี้อาจจะไม่ต้องมี IT เองเลยก็ได้ เพราะเราจะต้องมองจากตรงจุดนั้นไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการวางแผนเสร็จแล้วนะฮะสิ่งที่เราจะเห็นนะฮะผมบอกคำหนึ่งฮะในแต่ละ industry เนี่ยในแต่ละหน่วยมันอาจจะ vary ไป definition มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกัน100%นะฮะจุดหนึ่งที่เราจะเห็นนะฮะเวลาผมพูดถึง Enterprise Architect เนี่ยผมอยากให้เห็นภาพนี้ Enterprise Architect เนี่ยมันเป็นภาพรวมที่มันมีอะไรที่มากกว่า IT Architect เวลาเรานึกถึง IT Architect เนี่ยเราจะนึกถึงอะไรฮะ Information System ว่าเอ๊ะน่าจะต้องมี Data อะไรมี Application อะไร มองเรื่องของเทคโนโลยี Architect แต่ถ้าเกิดเวลาผมนึกถึงนะฮะ EA ขึ้นมา ผมจะบอกว่าผมจะต้องมองตั้งแต่ Business Architect นั่นคือผมกำลังจะบอกว่า เอ๊ะนะ Business เนี่ยนะ ทำยังไงถึงจะตรงกับอะไรฮะ strategy กับ goal ขององค์กร เสร็จแล้วเนี่ยเรามองว่า IT จะไป support business ตรงนี้ได้ยังไง นะฮะแล้วนะเทคโนโลยีจะไปฟิตยังไง นี่คือภาพของ EA งั้นภาพของ EA เนี่ยมันไม่ใช่เป็นภาพของ IT นะแต่มันคือเอา IT กับ Business มาบวกกัน งั้นมัน drive มันเริ่มมาจากทางเรื่องของ Business นะเอกสารทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมเรียนให้ท่านอีกทีหนึ่งว่าไปดาวน์โหลดได้จากตรงไหน ถ้าแล้วยิงผมต้องเรียนตรงๆ ผมไม่ได้เขียนเองหรอกนะฮะผมก็จะเห็นนะผมเขียนซอสมาเต็มไปหมดเลยนะแล้วผมก็สรุปให้เห็นว่าเออเอามาจากที่ไหนนะฮะ สิ่งที่คนเข้าใจผิดอยู่เสมอเลย ในเรื่องของ EA เนี่ยคือคนจะเข้าใจว่าแค่ผมทำ EA เนี่ยนะฮะมันคือเรื่องของฟังก์ชันของ IT จริงๆ อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดเราบอกให้เราจะทำ EA เราจะเริ่มจาก คุยเรื่อง IT เนี่ยผมว่าไม่ใช่ นะจุดที่เริ่มของ EA เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของ vision เรื่องของ strategy เรื่องของ business นะฮะเพราะเนี่ยผมว่าเราต้องเปลี่ยน mindset นี้ว่า EA เนี่ยฮะมันไม่ใช่เรื่องของ system architect มันไม่ใช่เรื่องแค่พูดถึงว่า information architect หรือว่า service architect มันเป็นอะไรที่มากไปกว่านั้นนะฮะก็จริงๆเนี่ยนะฮะมันต้องการ stakeholder คือพวกนี้ Input มาจากทั้งองค์กร นะตั้งแต่ผมบอกผู้บริหาร ตั้งแต่ฝ่ายต่างๆ เข้ามาแล้วต้องการ output จากเขา ว่าเอ๊ะในแง่ของ Vision Mission ขององค์กรคืออะไร Business Process ในแต่ละส่วนต้องการทำอะไร ต้องการ Data มาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์ต่อว่าเอ๊ะแล้วแอปพลิเคชันที่ต้องการคืออะไร แล้วค่อยมามองเรื่องเทคโนโลยีฉะนั้นจริงๆ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะผมบอกเลยว่า EA เนี่ยนะมันต้องการ stakeholder ทุกฝ่ายเข้ามาให้ output ของเขาออกมานะงั้นตรงนี้สิ่งที่เราต้องชัดเจนก่อนว่า ถ้าเราพูดถึง EA มันไม่ใช่แค่ IT function นะฮะเสร็จแล้วถามว่าแล้วมันได้อะไรอ่ะจากทำตรงนี้ นะผมบอกเลยว่าอันหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องก็คือ มันจะได้เรื่องของ cost saving ว่าต่อไปเนี่ยเราลงทุน IT เนี่ยนะฮะเราลงทุนอย่างมีการวางแผนอย่างมีระบบ เราจะได้ performance ที่ดีขึ้น ตรงกับ objective นะฮะตรงกับวัตถุประสงค์ขององค์กร งั้นนั่นคือเป้าหลักเลยงั้นถ้าถามว่า เอ๊ะ เราทำ EA เพื่ออะไร ผมบอกเลย คุณค่าสูงสุดมันก็คือ cost saving นะฮะนี่คือ point มันนะว่า value proposition ของ EA เนี่ยนะฮะสิ่งที่จะได้นะผมจะเน้นเลยว่ามันโฟกัสก่อนในเรื่องของอะไรฮะ return of investment ว่าต่อไปเนี่ยลงทุน IT ปั๊บมันคุ้มค่ามากกว่าเดิมคือดีกว่าไม่ลงทุนไม่มีระบบ นะไม่ใช่อยู่ดีนึกประธานโทษนะมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาปั๊บเราก็ ซื้อ IT มาใหม่โปรเจกต์ที่ 2 ซื้อ IT มาใหม่นะกลายเป็นไซโลขึ้นมาเป็นบล็อกบล็อกบล็อกไปแล้วสุดท้ายถามว่ามันลิงก์กันยังไงบางทีนึกภาพไม่ออก นะงั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะงั้นเรามีแผนก่อนเราจะรู้ว่าในแต่ละ solution ในแต่ละโปรเจกต์เราต้องการอะไรไปสอดคล้องกับแผน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วมันทำยังไง นะผมบอกคำหนึ่งครับมันไม่มีสูตรสำเร็จนะฮะมันไม่มีblack magic ที่จะบอกว่า EA จะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้step 1 2 3 4นะฮะบางครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น lesson learn แล้วมันก็เป็น cycle วนไปเรื่อยๆ แต่มันเริ่มจากมองเรื่องของ vision mission มองเรื่องของ business process ขึ้นมานะฮะงั้นที่จริงเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะผมเอารูปนี้มาให้ดูว่านะคือสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือเราต้องการให้ตัว operation ของเราเนี่ยนะฮะเอา IT เข้ามาใช้ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพอเอา EA เข้ามาปั๊บเนี่ยเราจะมองที่ cost focus ว่าเราจะลดความเสี่ยงต่างๆลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะช่วยได้ การที่เรามีอะไรฮะ เอา IT กับ Business เนี่ยมา align กัน นะแล้วเราพยายามจะสร้าง standard บางอย่างทำเทคโนโลยี roadmap ขึ้นมา เราจะเห็นภาพตรงนี้นะฮะงั้นจริงๆเนี่ยอยากให้แยก ให้ออก เวลาเรานึกถึง solution architect เรามองสักโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะโฟกัสคือคุยระหว่าง user กับคนพัฒนา มันจะอยู่ตรงจุดนี้ นะและเวลาเรามอง solution architect บางอย่างเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ detail ที่ละเอียดมาก ว่าจะใช้ฮาร์ดแวร์ยังไง โปรแกรมเป็นยังไง Database จะเป็นแบบไหนนะฮะ Data Dictionary คืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ จะรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะแต่ถ้ามองภาพของ scope ขององค์กรเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าเอ๊ะผมอยากจะทำระบบ HR ผมก็จะเห็นนี่มันเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะฮะผมก็จะรู้ว่าเอ๊ะต้องการ Data อะไรต้องการฮาร์ดแวร์ยังไง เป็นเรื่องระหว่างอะไรฮะ HR กับคนพัฒนาขึ้นมานะฮะ Impact มันก็ได้ outcome ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งขึ้นมา แต่ถ้าเวลาผมมองถึง EA ผมกำลังมองถึงทั้งองค์กร ทั้ง organization detail ไม่ได้ละเอียดมากนะจะเห็นเป็นบล็อกเห็นเป็นอะไรออกมานะฮะ Impact มันเน้นเรื่องของ strategic outcome ออกมา ว่า long term จะเป็นยังไง audience ที่เข้ามาเกี่ยวข้องสังเกตนะครับผมบอกว่า all stakeholders คือคนในองค์กรทั้งหมดที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือความต่างนะฮะคือผมอยากให้เราเข้าใจภาพนิดนึงว่า EA เนี่ยมันไม่ใช่เป็น solution ใด solution หนึ่ง และส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าทำ EA แล้วเนี่ยนะอะไรคือ output ในแง่ของผังในแง่ของแผน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมองอยู่ 4 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเราจะเห็นเรื่องของ business architect ตัว business architect เนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะเราจะเห็นเลยว่าอ๋อ strategy ขององค์กรคืออะไร มี process ยังไง organization chart เป็นยังไง อะไรคือ key business process นั่นคือเราได้ output มาหนึ่งตัว ตัวที่สองพอเรารู้ว่า business เป็นอย่างนี้ปั๊บนะถัดมาที่เราจะเห็นคือเราจะเห็น structure เลยนะเราจะเห็น structure คือเรามอง data architect ขึ้นมาว่า business process เนี่ยต้องการ data อะไรนะฮะ data หนึ่งสองเป็น logical physical อะไรก็ได้มันจะเห็นในเชิง data ขึ้นอยู่ว่าเราจะให้รายละเอียดมากหรือน้อยแค่ไหน อาจจะมองเห็นเป็น database อาจจะเห็นเป็นอะไรฮะ metadata อะไรต่างๆออกมานะในแง่ของ Data ต่างๆ จากนั้นปั๊บพอเรามี Data เราจะเห็นอีกภาพหนึ่งคือ เราจะรู้ว่ามันต้องการแอปพลิเคชันอะไร ต้องการระบบอะไรนะเพื่อที่จะตอบโจทย์ business สอดคล้องกับ Data ที่มีอยู่ ต้องการ integrate เข้าด้วยกัน ต้องการอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะฮะ มันจะสอดคล้องกับ business process ที่เราเห็นมาจาก vision mission ขององค์กร สุดท้ายตัว EA ก็จะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี architect คือจะเห็นว่าฮาร์ดแวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์คืออะไร IT infra เป็นไง middleware จะใช้อะไร network จะเป็นยังไงนะ standard จะเป็นยังไงฮะผมหยิบนะภาพนี้ออกมาจากวิกิพีเดียโทษนะนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งคนเดียวฮะนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งของ National Information Healthcare นะ Enterprise Architect เขาอาจจะมองว่าเขามองตั้งแต่ Business Architect นะว่าเอ๊ะ Business เนี่ยคือวัดอะไร who ใครเกี่ยวข้อง which information where เสร็จปั๊บจะเห็นเรื่องของ Information Architect ซึ่งจะมีพวก Data มี Application แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยี เทคโนโลยีจะเห็นว่าจะใช้แพลตฟอร์มอะไร Data เทคโนโลยีเป็นแบบไหน Application เทคโนโลยีเป็นยังไง System Management เป็นยังไง เรื่อง Security จะเป็นยังไง นะฮะซึ่งจริงๆเนี่ย output ที่เราจะเห็นที่ผมบอกเราเห็นตัว 4 ตัวหลักๆ อย่างเช่น business architect แต่จริงๆอาจจะมีตัวย่อยอยู่ข้างในนั้น ใน business architect เนี่ยเราจะเห็นว่าอ๋อนะผังของ strategy คืออะไร organization chart คืออะไร process คืออะไร นี่คือ sub domain ของตัวใหญ่ตรงนี้ หรืออีกอันหนึ่งนะถ้าเรามองถึง application architect เราอาจจะเริ่มเห็นว่าอ๋อมันจะต้องมี application development อะไร portfolio ของ application คืออะไร จะ integrate เข้ามาผ่าน SOA ยังไงนะฮะฝั่งของ information เราอาจจะเห็นเรื่องของ data architect ขึ้นมา เราอาจจะเห็นเรื่องของ data integration เราอาจจะเห็นภาพของ BI นะส่วนสุดท้ายเนี่ยในแง่ของ technical architect หรือเทคโนโลยีเราอาจจะเห็นฝั่งทั้งฝั่งที่เป็น infra แล้วก็ฝั่งที่เป็น telecom ฝั่ง infra เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะจะต้องมี middleware อะไร database อะไรนะฮะ storage เป็นแบบไหนนะฮะแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงในส่วนที่เป็น telecom network จะวางยังไงนั่นคือผังที่เราจะได้จาก EA พอเราได้ภาพนี้ปั๊บ ในโปรเจกต์ในแต่ละโปรเจกต์เนี่ยนะฮะซึ่งจะเป็น solution ถัดๆไปในอนาคตเนี่ยมันจะอิงอยู่กับตัวหลักตัวนี้นะอย่างเช่นเราอยากจะทำโปรเจกต์ขึ้นมาสักโปรเจกต์หนึ่งเราก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะงวดเนี้ยนะฮะเราจะต้องการแอปพลิเคชันอะไร เราต้องการ information แบบไหนจากดึงมาจากตรงไหนนะหรือว่าเราจะมองว่า infra ควรจะเป็นอะไรนั่นคือสิ่งที่เราจะได้ออกมา นี่คือ output ของการทำ EA นะจริงๆเขาพยายามจะผมเอาข้อมูลวันนี้มาจาก Infosys เขาพยายามจะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะคนทำ EA แล้วเขาต้องการอะไร เขาบอกสิ่งที่จะได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะจากการทำ EA ก็คือเรื่องของ Enterprise Technology Standard ตัวนี้คือหลักๆเลยที่เราจะได้ เราจะเห็นเทคโนโลยี roadmap ขึ้นมา เราจะเห็นเรื่องของ IT strategy ในองค์กรนะฮะ เราจะเห็นในส่วนต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องของ Software Development Process Standard ในองค์กรว่าจะต้องวิ่งอิงไปยังไง อันนี้คือภาพที่ทาง Infosys นะฮะเขา survey มา แล้วจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าถามว่าเขา deliver อะไร ที่ผมบอกมันมีอยู่ 4-5 ด้านเนี่ยนะฮะจะเห็นอันหนึ่งว่าเขาส่วนใหญ่เนี่ยหนีไม่พ้นฮะ architecture ที่ส่วนใหญ่ได้เนี่ยคือเทคโนโลยีรวมถึง Security ด้วยนะคือเขาจะเน้นตรงนี้ แต่โอเคนะฮะหลังๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญของ Business Architecture มากขึ้น อันนี้เขาเปรียบเทียบ survey ระหว่างปี 2005 กับ 2007 นะและส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Application Architect นะหรือ Information Architecture นะครับอีกอันหนึ่งฮะเขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่าแล้ว aim ที่อะไร อะไรคือโฟกัสอะไรคือ Objective ของการทำ EA แน่นอนถ้าถามว่า Benefit คืออะไรฮะตัวนี้ฮะลด IT cost ถ้าถามว่า aim ที่ตรงไหนนะเขาจะเขียนเลยว่าเขาเน้นเรื่องของ business agility ฮะทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยมัน flexible ขึ้นทำให้มัน integrate กัน ไม่เกิดความซ้ำซ้อนอะไรมากมายนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าอะไรคือ core focus area นะฮะเรื่องของ integration แล้วก็ SOA จะเป็นเรื่องที่นะคุยกันเยอะที่สุดในปัจจุบันนะฮะมองไปถึง Enterprise Data Architect Identity Management คือมีหลาย ๆ ด้านที่เป็นเรื่องของโฟกัสในเรื่องของการทำ EA ออกมาครับอันนี้คือผมพยายามโชว์ภาพให้เห็นว่า EA ทำไปอะไร และได้ประโยชน์ยังไงนะฮะคราวนี้ถัดมาแล้วจะทำ EA เนี่ยจะเริ่มยังไง จุดหนึ่งที่มักจะเจอก็คือว่าเวลาเรานึกถึง EA เนี่ย มันจะมีเรื่องของ framework และถามว่า framework คืออะไร มันมี framework อยู่หลากหลายไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Zachman Framework นะที่มาตั้งแต่ 1987 นะตัว อะไรฮะหลายหลากหลายแตกเต็มไปหมดเลยนะผมเอาภาพนี้มาจากวิกิพีเดีย แต่ถ้าถามว่าจริงๆเนี่ยคนเนี่ยนะฮะพยายามจะให้ความสำคัญของ framework ตัวไหนมากที่สุด เขาจะเน้นอยู่ 2 ตัว Zachman กับตัว TOGAF นะฮะแล้วอย่าง Zachman ก็คือเหมือนกับมี template ตรงจุดเนี่ยมาให้กรอกตัวว่า วัดอะไร how อย่างไรนะมีฟังก์ชันอะไร where คือจะ network ที่ไหน who ใครมาเกี่ยวข้อง when เมื่อไหร่ แล้วก็ why นะฮะแล้วก็จะมี detail ที่ต้องมาใส่ นะผมไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้นะฮะแต่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นนะฮะแล้วก็มีนะฮะส่วนต่างๆเนี่ยที่จะ fill in เข้ามา นั่นคือในฝั่งของตัว Zachman Framework แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะที่คนจะพูดเยอะกันพอสมควร โดยเฉพาะในภาครัฐตอนหลังเนี่ยคือจะเป็นตัว TOGAF TOGAF ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชัน9นะฮะแล้วมันมี methodology นะฮะในการจะทำ TOGAF นะฮะที่เราเรียกว่าอะไร Architecture Development Method เนี่ยฮะซึ่งมันจะมีอยู่ 9 phase เริ่มตั้งแต่ phase เริ่มต้นนะเพื่อเรื่องจะกำหนด scope ว่าจะทำอะไร แล้วในส่วน A B C D เนี่ยนะฮะเป็นจุดแรกนะที่เราจะได้ Architect ต่างๆออกมา ไล่มาตั้งแต่ Architecture Vision Business Architect นะ Information System Architect และก็ Technology ถัดมาปั๊บเนี่ยนะฮะพอเราเห็นภาพปั๊บ ส่วนที่จะเป็น E เราจะเริ่มวิเคราะห์ SWOT นะในเรื่องของ Opportunity และ Solution ขององค์กรที่มีอยู่และทำพวก Migration Plan นั้นถัดไปนี่คือเรื่องของ implementation และสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ governance นะฮะในเรื่องของ G กับ H นะเรื่องของ change management ซึ่งจริงๆลักษณะของ TOGAF เนี่ยฮะ cycle เนี่ย A B C D E A E F G H เนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการพัฒนา solution ไปเรื่อยๆนะซึ่งในแต่ละ phase เนี่ยนะฮะมันจะได้ให้ output ที่แตกต่างกันออกมา ยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้า phase แรกเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของ organization chart architecture vision เนี่ยเราจะเห็นเรื่องของ objective ขององค์กร strategy นะ information system architect เราจะมองในแง่ของอะไรฮะ database application design อะไรหลากหลายนะฮะผมไม่ลงในรายละเอียด เพียงแต่ว่าผมอยากจะเกริ่นให้เห็นว่าเรามีนะฮะ framework อยู่หลาย ๆ ตัวที่สามารถจะเลือกใช้ได้ คำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าผมจะทำ Enterprise Architect จะทำ EA เนี่ยนะฮะควรจะเลือกใช้ framework อะไร นะ ผมว่าจริงๆอะ framework ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมบอกเลยคือ sponsorship จากผู้บริหารขององค์กร อะไรก็ตามนะถ้าเกิดได้รับการ support ออกมา มัน work ต่อให้ผมจะ set up framework ไหนนะ stakeholder ไม่มาสนใจนะฮะ stakeholder ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่ work เพราะฉะนั้น sponsorship เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด framework ผมว่ามันมาทีหลัง นะครับ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมมักจะเอาเข้ามาและเกี่ยวข้องกันอยู่เสมอ กระแสหนึ่งที่คนพูดตลอดคือเรื่องของ SOA อีกอันหนึ่งตอนนี้ Cloud Computing กำลังเข้ามา จริงผมบอกเลยเรื่องพวกนี้มัน overlap กัน ผมคุยเรื่อง SOA เนี่ย จริงๆบ่อยครั้งมากแต่ก่อนนะต้องไปนั่งบรรยายที่นู่นผมจนกระทั่งผมจำสไลด์ขึ้นใจอะนะผมบรรยายไปเกือบ100ครั้งได้ นะคุยแต่เรื่อง SOA นะฮะเพราะเขามองว่าเอ๊ะ SOA เนี่ยนึกถึง IT Architect แต่จริงจะเห็นนะบางภาพเนี่ยมัน overlap กันกับตัว Enterprise Architect แล้วก็ตัว Cloud Computing เข้ามา เพราะเนี่ยการทำ EA เนี่ยฮะมันจะนำไปสู่เรื่องของ SOA บางครั้งนะ IT เราเนี่ยอาจจะต้องนะมุ่งเข้าไปสู่ Cloud Computing ผมหยิบ case study ของบางหน่วยงานออกมานะบอกว่าโอเคนะเวลาเขาจะทำเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า EA กับ SOA บางอย่างเนี่ยมันไปด้วยกัน EA เนี่ยมันจะช่วย implement ของ Architect ซึ่ง Architect ที่ว่าเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็น SOA Roadmap ก็ได้ นั่นคือมองภาพภาพหนึ่งขึ้นมานะฮะหรือว่าอีกเคสหนึ่งเขาบอกว่าเขา combine นะฮะ EA กับ SOA เข้าด้วยกัน เพื่อจะทำเรื่องของ SOA Transformation Roadmap นะฮะคือ SOA เนี่ยถ้าเรามองภาพมันคือ IT Architect นะฮะแต่ถ้าเกิดเรามอง EA เนี่ยมันคือภาพรวมแล้วมันจะเห็นภาพว่าเอ๊ะเราต้องการ Service อะไร ต้องการ Application อะไร โจทย์มันจะตอบมาอยู่ที่ตัว SOA นะอีกอันหนึ่งที่หนีไม่พ้นคือเรื่องของ Cloud Computing ที่กำลังมา เวลาเรานึกถึง Enterprise Architect ในองค์กรเนี่ยจริงๆมันมีปัญหาเยอะที่เราต้องมา manage ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ policy ในเรื่องของ system ในเรื่องของระบบเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยถ้าท่านมองภาพตรงนี้นะครับมันคือภาพของ segment framework นี่คือ output ที่เราต้องการ แต่ถ้าเราต้องมานั่ง manage เองหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับบางทีมันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้นะฮะมันมีกระแสอันหนึ่งที่กำลังเข้ามาคือเขามองเรื่องนี้เยอะพอสมควร Cloud Computing และ next generation ของ Enterprise Architect คือพูดง่ายๆว่าเรากำลังผลัก IT ส่วนหนึ่งในองค์กรของเรา และให้ไปพึ่งอยู่กับ Cloud ซึ่งอาจจะเป็น private cloud ของหน่วยงานกลางนะของรัฐด้วยกัน หรือจะเป็น public cloud นั่นคือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ครับ ก็คือนั่นคือภาพโดยรวมที่ผมอยากจะแนะนำว่าอะไรคือ Enterprise Architect ผมจะปิดท้ายนะด้วยสไลด์ตรงจุดนี้ว่า ถามว่าอะไรคือ recommendation อะไรคือข้อสรุปที่จะเห็นนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าเราจะทำ EA เราต้องโฟกัสมัน นะว่าเราอยากจะทำตรงจุดนี้ สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ผมย้ำตรงนี้คือ ต้องมี sponsorship อีกที นะเรามองนะฮะว่าเราต้องอะไรกับ business strategy นะขององค์กร นะมันไม่เป็นเรื่องของ IT ผมแนะนำหนึ่งไม่ต้องไปลงแรงกับมันมาก แต่ inclusive กับทุกๆส่วน ในองค์กร แล้วนะฮะเรื่องพวกนี้นะฮะ มันต้องทำวนไปเรื่อยๆ มันไม่จบหรอกครับมันใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปี กว่าจะได้นะสถาปัตย์ที่ดีออกมานะฮะแล้วสุดท้ายนะฮะผมบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีใช้คนที่หลากหลาย skill ครับ ก็สรุปตรงภาพนี้นะครับ ผมอาจจะปิดท้ายตรงแค่ว่า จะไปดาวน์โหลด Presentation ได้ที่ไหนมันเต็มไปหมดนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนะฮะ Presentation เนี่ยวิ่งเข้าไปที่ตัว Facebook ของ Software Park Thailand นะฮะเข้าไปกดไลค์ปั๊บเนี่ยมันบอกลิงก์ไป หรือจะไปที่ตัวบล็อก นะตัวบล็อกเนี่ยผมจะโยงให้หมดว่าไอ้ Presentation ที่ผมไปเอาของเขามาเนี่ยนะฮะซอสมันอยู่ที่ไหน ผมโยงให้หมดที่ตรงนั้นนะฮะเข้าไปตามนี้เลยครับ หรือว่าจะเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ของ Software Park นะฮะหรือว่า ตัว Facebook ของผมเองครับครับทั้งหมดแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรธนชาติ